สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างที่อรัญค่ะ ชื่อร้านอรัญพัฒนาวัสดุก่อสร้างค่ะ ที่นี่เขามีขายของทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มสร้างยันสร้างเสร็จจนถึงแบบภายในเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้าง ถ้าเรามาจากทางโน้นอะค่ะ คือมาจากอรัญค่ะ มาทางเส้นอรัญตาพระยาค่ะ ขับมาเรื่อยๆค่ะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ก่อนจะถึงโรงแรมอินโดจีนค่ะ ตรงนี้ถัดไปคือโรงแรมอินโดจีนค่ะ ให้ดูกันชัดๆอีกรอบนะคะ มาจากทางโน้นคือมาจากอรัญค่ะ ขับมาเรื่อยๆค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ ก่อนถึงโรงแรมอินโดจีน ตรงโน้นคือโรงแรมอินโดจีนค่ะ ร้านเขามีประสบการณ์การขายมายาวนานมากกว่า ยี่สิบแปด ปีค่ะ เป็นร้านที่ขายดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามีรถส่งของออกไปอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อกิ่งนะคะ เป็นพนักงานอยู่ที่ร้านอรัญพัฒนาค่ะ ร้านของเรามีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่ครบวงจรนะคะ มีหลากหลายเลยค่ะ ทั้งโครงสร้างแล้วก็ฮาร์ดแวร์นะคะ โครงสร้างของเราก็จะมีทั้ง เอ่อ ปูน หิน ทราย เหล็กนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตกแต่งบ้านก็จะมีหลากหลายเลยค่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝักบัวสำหรับอาบน้ำนะคะ ก็จะมีหลายแบรนด์เลยนะคะ เป็นแบรนด์สินค้าที่มีมาตรฐานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสายฉีดชำระค่ะ แล้วก็ก๊อกอ่างล้างมือ ก๊อกซิงค์นะคะ สำหรับล้างจานนะคะ มีสายน้ำดี มีสะดืออ่าง มีตะแกรงกันกลิ่นนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์สำหรับช่างนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ก็จะเป็นมีลูกกลิ้ง มีล้อ เอ่อ ล้อลากนะคะ มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์สำหรับประตูหน้าต่างนะคะ มีบานพับต่างๆนะคะ จะเป็นบานพับแบบสำหรับเฟอร์นิเจอร์ก็มีค่ะ เป็นบานพับถ้วยนะคะ ว่าเป็นบานพับผีเสื้อ บานพับสวิงนะคะ แล้วก็กันชนค่ะ ลูกบิดก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเลยนะคะ แต่ละแบรนด์ก็มีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Vigo นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบรนด์มาตรฐานของญี่ปุ่นค่ะ เขาได้มาตรฐาน อ่า มีว่าล็อกของ ของญี่ปุ่นนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็นี้เขาการันตีได้เลยนะคะ สินค้าได้มาตรฐานแน่นอน เป็นวัสดุเกรดสแตนเลสอย่างดีค่ะ อันนี้ที่ร้านเรามีแบรนด์ Hafele ด้วยนะคะ เรา อ่า มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายค่ะ มีทั้งสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ชักโครกฝักบัว ก๊อก ส่วนทางด้านนี้เป็นเครื่องมือช่างนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะ เป็นพนักงานอยู่ที่อรัญพัฒนาค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าของแผนกเรานะคะ เป็นแผนกพวกฮาร์ดแวร์ค่ะ ของเราฮาร์ดแวร์ก็คือจะมีอยู่หลายส่วนก็คือฮาร์ดแวร์เกี่ยวกับคู่มือช่างค่ะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่างนะคะ ค่ะมันจะมีพวกสกรูเกี่ยวกับพวกสกรูหลังคา สกรูที่ยิงพวกไม้ฝาค่ะ สกรูอ่าต่างๆของเราก็คือมีหลายแบรนด์ อย่างตัวนี้จะเป็นของโปรฟาสค่ะ โปรฟาสนี่ก็คือเราจะเป็นแพ็กเกจค่ะ เป็นแพ็กเกจสีส้มนะคะ ค่ะ อันนี้สกรูเราจะใช้งานตามความเหมาะสมของแต่ละตัวสินค้าค่ะ อันนี้จะเป็นของสกรูพวกหลังคาเมทัลชีตนะคะ มีสองชั้นค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นพวกสกรู สกรูพวกยิงอ่ายิงไม้ฝา ยิงอ่าหลังคา หลังคาซีแพคตะปูคอนกรีตค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่างค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นพวกอ่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกพวกเหล็กค่ะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นคู่มือช่างทั้งหมดเลยนะคะ เครื่องมือของช่างอะค่ะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์รางน้ำค่ะ อันนี้เขาเรียกเป็นรางน้ำไวนิลค่ะ อันนี้ของเราจะเป็นแบรนด์ วี ซี อาจจะมีสีนะคะ มีสีน้ำตาล สีขาว สีฟ้าค่ะ สีเทา อันนี้ค่ะอ่าส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเขาใช้ก็คือมีปัญหาหน้าฝนอ่าตัววัสดุอะค่ะ จะอยู่ได้ประมาณสิบกว่าปี มันจะดีกว่าพวกสังกะสีค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นข้อต่อ ข้อต่อเนี่ยค่ะ ของเราส่วนใหญ่ตอนนี้ค่ะ ลูกค้าฝั่งปอยเปตอะค่ะ มีการออเดอร์ ออเดอร์ข้อต่อเราไปค่อนข้างที่จะเยอะค่ะอ่าออเดอร์ของเรานี่คือสามารถข้ามฝั่งส่งฝั่งปอยเปตได้เลยค่ะ หรือไม่ลูกค้าสั่งจากเราส่งโกดังแล้วก็ฝั่งข้ามฝั่งได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์เหมือนกันที่ทางฝั่งนู้นก็นิยมใช้เหมือนกันเขาเรียกเป็น hanger ค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์การรัดท่อค่ะ จะมีหลายไซส์ให้เลือกค่ะ ตั้งแต่สี่หุนจนถึงใหญ่สุดก็ประมาณเนี่ยค่ะแปดนิ้วค่ะ อันนี้เขาเรียก hanger อันนี้เป็น U-bolt ค่ะ U-bolt ก็จะเป็นเหมือนกันอุปกรณ์รัดท่อ ก็เริ่มต้นเหมือนกันค่ะ คือที่สี่หุนจนถึงแปดนิ้วเหมือนกันเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้ใหญ่สุดของคือสิบนิ้วนะคะ
สวัสดีค่ะนกนะคะนกดูแลแผนกอ่าจะเป็นก๊อกน้ำจะเป็นพวกปั๊มน้ำนะคะก๊อกน้ำของเราจะมียี่ห้อซันว่าจะมีเอน่านะคะแล้วก็จะมีบอลวาวอ่าบอลวาว
ไหนนะคะเอนาอ๋อนี่คือเอนา
อ๋อนี่ค่ะเอน่าแล้วก็จะมีบอลวาวนะคะทางร้านของเราจะใช้เป็น เอส ซี จี ค่ะเป็นหลักเลยด้านในนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าจะมีลูกลอยนะคะลูกลอยก็จะมีตั้งแต่ซันว่าจะมีของแบรนด์ดอทนะคะตัวนี้นี่ค่ะแล้วก็จะมีอ่าพวกบอลวาล์วแล้วก็จะมีประตูน้ำจะมีมิเตอร์น้ำนะคะส่วนใหญ่ทางร้านเราจะใช้เป็น เอส ซี จี เป็นหลักค่ะร้านเรานะคะตอนนี้ก็จะมีปั๊มด้วยค่ะมีปั๊มขายจะเป็นยี่ห้อวอลลัสนะคะแล้วก็จะเป็นมิตซูค่ะร้านเรานะคะจะส่งสินค้าทุกพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วเลยค่ะแล้วก็จะส่งไปในปอยเปตได้ด้วยค่ะปั๊มตัวนี้นะคะจะเป็นปั๊มน้ำวอลลัสจะเป็นปั๊มน้ำแมวน้ำค่ะก็จะมีมีตอนนี้ที่ร้านขายอยู่ตรงนี้อยู่สามตัวนะคะจะมี ที คิว แปดร้อย บี ก็จะเป็นอ่าตัวธรรมดาส่วนตัวนี้จะเป็น ที คิว แปดร้อย บี ซี ตัวนี้จะมีฝาครอบให้ค่ะแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นอ่า ที พี คิว หนึ่งพันห้าร้อย บี แล้วตัวนี้ก็จะเป็นวัตต์อ่าแรงดันสูงอ่าส่วนตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำอ่ายี่ห้อมิซูจะเป็นแรงดันอัตโนมัตินะคะอ่าก็จะมีตัวเป็น อี พี ค่ะ ก็จะมีของเราเริ่มตั้งแต่อ่าหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ไปก็คือ อี พี หนึ่งห้าห้านะคะ แล้วก็จะมี อี พี สองห้าห้า ตัวนี้คือ สองร้อยห้าสิบวัตต์อ่าส่วนตัวนี้ อี พี สามศูนย์ห้า ก็จะเป็น อี พี สาม สามร้อยวัตต์นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่ร้อย วัตต์จะเป็น อี พี สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแรงดันสูงสุดของปั๊มอัตโนมัติก็จะเป็น อี พี ห้าศูนย์ห้า อาร์ ค่ะอ่าแล้วก็ส่วนข้างล่างนะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นปั๊มน้ำมิซูบิชิอ่าเป็น ปั๊มน้ำอัตโนมัติธรรมดาจะเป็นตัว ดับเบิลยู พี ค่ะ ก็จะเริ่มมีตั้งแต่อ่า ดับเบิลยู พี แปด แปดห้า คิว แล้วก็จะเป็น ดับเบิลยู พี หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ แล้วก็ ดับเบิลยู พี หนึ่งห้าห้า อาร์ แล้วก็ ดับเบิลยู พี สองห้าห้า อาร์ แล้วก็จะมาตัวใหญ่นะคะ จะเป็น ดับเบิลยู พี สี่ศูนย์ห้า ตัวนี้จะเป็น สี่ร้อย วัตต์ค่ะ
พี่อะค่ะก็คืออยากจะซื้อปั๊มน้ำด้วย
ค่ะ
พี่ก็อยากจะรู้ว่าบ้านพี่อะค่ะเป็นบ้านสองชั้นมีข้างบนสองห้องนอนสองห้องน้ำมีข้างล่างหนึ่งห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำมีครัวที่ต้องใช้ก๊อกอะค่ะ
ค่ะ
เราต้องซื้อปั๊มใหญ่หรือปั๊มยังไงคะถึงจะเพียงพอต่อความต้องการ
อ่า อ๋อ ค่ะคืออย่างนี้นะคะคือหนูอยากรู้ว่าตอนเนี้ยบ้านพี่ค่ะอ่ามีน้ำไหลตลอดไหมคะ
น้ำไหลอ๋อน้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้างค่ะ
อ๋อไหลบ้างไม่ไหลบ้างอ่าหนูก็จะเป็นแนะนำเป็นปั๊มมิซูบิชิจะเป็นแรงดันธรรมดานะคะจะเป็นปั๊มอัตโนมัติจะคือจะเป็นตัวตระกูลดับเบิลยูพีค่ะ
ตัวไหนคะ ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าบ้านพี่สองชั้นแล้วมีห้องน้ำเยอะใช่ไหมคะก๊อกก็จะเยอะหนูจะแนะนำเป็น
ค่ะ
ดับเบิลยู พี สองห้าห้าขึ้นแล้วก็จนไปถึง
ค่ะ
ดับเบิลยู พี สามศูนย์ห้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือตัวเนี้ยจะเป็นจะเป็นแรงดันเยอะแล้วก็ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับบ้านบ้านที่น้ำไม่ค่อยไหลมันก็จะแบบมีระบบอ่าระบบตัดด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเราจะต้องมีแท็งก์น้ำใหญ่ขนาดไหนคะถึงจะเพียงพอต่อความต้องการคะ
อ่ะสำหรับบ้านสองชั้นนะคะหนูแนะนำจะเป็นถังน้ำหนึ่งพันลิตรถึงสองพันลิตรขึ้นไปค่ะถึงจะเหมาะสม
อันนี้เรามีอยู่แผนกสีนะคะ ตอนนี้สีของเราอะค่ะ มีหลายแบรนด์นะคะอ่าอย่างตัวนี้ค่ะ เป็นสีถังใหญ่ก็คือนิปปอน ถ้าแพนเข้าไปตรงนี้ค่ะ จะเป็นของเป็ด อันนี้จะมีทุกขนาดเลยค่ะ มีตั้งแต่ไซส์หนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็สามลิตรกว่าค่ะ แล้วก็ส่วน ด้านบนเนี่ยค่ะ เป็นสต็อกของเรา อันนี้เป็นสี แบรนด์มีนิปปอนเบเยอร์กับตันค่ะ อันนี้เป็นส่วนของสีผสมค่ะ อันนี้เป็น สินค้าที่ลูกค้ากำลังเตรียมจะส่งให้ลูกค้าค่ะจำนวนสามร้อยถังนะคะ ค่ะ
ส่งไปไหนคะ
ส่งข้ามปอยเปตค่ะอันนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือสต็อกของร้านเรานะคะ
อ๋อเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นโรงเหล็กของเรานะคะ ค่ะ
โอ้เป็นโรงเหล็กที่ใหญ่มากเลยค่ะดูใหญ่โตมาก
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าของเรามีเหล็กหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งเหล็กเส้นกลม เหล็กข้ออ้อย เหล็กแบนนะคะ เหล็กฉาก หลากหลายชนิดหลายขนาดเลยค่ะ แล้วเราสามารถจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ เพราะเรามีเครนให้ลูกค้าตั้งหกตัวค่ะ
อุ๊ยแล้วนี่อะไรคะเนี่ย นี่คือ
อันนี้เป็นปูนเตรียมพร้อมออกส่งค่ะ
ปูนค่ะ
อ๋อ
ใช่ของเรา
ส่งปูนทีเยอะขนาดนี้เลย
แต่นี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อ่าทางเรานะคะมีบริการจัดส่งปูนอ่าทั่วทุกพื้นที่ในจังหวัดสระแก้วแล้วก็ส่งไปที่ปอยเปตด้วยค่ะ
โอ้ยส่งทีรถใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องกิ่งคะแล้วอันนี้คืออะไรอะคะ เป็นเหล็กม้วนๆเนี่ยค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นเหล็กไวเมดไว้รองปูพื้นและเทคอนกรีตเทพื้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ พี่เคยเห็นแล้วเวลาเขาเขาจะต้องลองแล้วก็เทปูนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเพื่อให้มันยึดเกาะดีขึ้นค่ะ
อ๋อ แล้วนี่เราก็คือเราก็มีขนาดต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะมีหลายขนาดเลย
ค่ะ
ตามมาตรฐานมอกเลยก็มีค่ะอันนี้ก็จะเป็นปูนนะคะ มีหลากหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็มีหลายเกรดให้ลูกค้าเลือกใช้ตามการใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสต็อกไม้ฝาไม้บอร์ดของร้านนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อให้ลูกค้าได้เลือกใช้ได้ตามหลากหลายการใช้งานเลยนะคะ
ជម្រាបសួរពុកម៉ែមីមីងបងប្អូនបងប្រុសបងស្រីលោកតាយាយក៏ដូចជាបងបងខាងផ្នែកគ្រឿងសំណង់បាទបងប្អូនខ្ញុំបាទឈ្មោះចងកៃព្រឹកជាភ្នាក់ងារផ្នែកលក់គ្រឿងសំណង់នៅអរញ្ញพัฒនាបងប្អូនអញ្ចឹងកន្លែងលក់គ្រឿងសំណង់របស់យើងខ្ញុំមានច្រើនប្រភេទបងប្អូនចង់បានដូចជាកសាច់ថ្មសំងអញ្ចឹងបែបសំងកាវបែបជាដែកបែបជាទ្វារបង្អួចរបស់របរមានច្រើនប្រភេទបាទបែបជាគួនអីចឹងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកផ្នែកលក់នៅសាខាអរញ្ញพัฒនារបស់យើងខ្ញុំបានបាទអញ្ចឹងបើតម្លៃដឹកតម្លៃទិញគឺតម្លៃសមរម្យបងប្អូនអាចកម្មង់អាចទំនាក់ទំនងបានចេញតាមច្រកប៉ោយប៉ែតបងប្អូនអរគុណច្រើនបាទអរគុណជម្រាបលា។
ร้านอรัญพัฒนาเปิดให้บริการทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ ร้านอรัญพัฒนาวัสดุก่อสร้างยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครอยู่อรัญอยู่สระแก้ว อยู่ปอยเปตแล้วกำลังมองหาวัสดุก่อสร้างนะคะ เกดขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ครบเครื่องเรื่องวัสดุก่อสร้างแน่นอนค่ะ